ติดตั้งกระจกไฟฟ้านะครับผม Toyota revo ครับผมอีกคันครับ ลูกค้าเอามาให้ติด ครับตอนนี้เป็นมือหมุนนะครับผม เดี๋ยวเรามารีวิวหลังการติดตั้งกันเลยครับ ครับร้าน K-MAN นะครับ เรามารีวิวหลังการติดตั้ง กระจกไฟฟ้า Toyota revo นะครับผม เดี๋ยวเราทดสอบกันครับ กระจกไฟฟ้านะครับ กดครั้งเดียวนะครับผม ออโต้ขวานะครับ ครับ สั่งเปิดซ้ายนะครับ control ฝั่งขวา สั่งซ้ายลงครับ กระจกไฟฟ้า ใครที่สนใจนะครับผม Toyota revo นะครับแปลงเป็นกระจกไฟฟ้าครับ K-MAN Service ยินดีให้บริการครับผม วันนี้ช่างเปาขอลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ